สวัสดีครับผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมที่ดิน หนึ่งร้อยสอง ตารางวานะครับ แปลงนี้เลยครับ แปลงที่ถมแล้วนี่นะครับ นี่นะครับ เข้าจากทางนี้นะครับ นี่ครับถนนทางเข้านะครับ ก็คือบ้านหลังสีน้ำตาลนะครับ คือติดถนนสุวรรณสอนซอยหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นอาออกจากบ้านหลังสีน้ำตาลนี่นะครับ ผ่านหน้าโรงแรมนี้ไปแล้วก็ไปถึงตรงระเบียงวิวนะครับ ระยะทางประมาณสามร้อยเมตรนะครับสามร้อยเมตรแล้วก็เข้ามาถึงบ้านหลังสีน้ำตาลแล้วก็เข้าแปลงมาในซอยนี้อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ นะครับรวมแล้วจากตรงนี้ถึงสี่เลนก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับสี่ร้อยกว่าเมตร ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วนะครับ นะครับ หน้ากว้างประมาณสิบสามเมตรกว่าๆนะครับลึกสามสิบเอ็ดเมตรกว่าๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่หมุดแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หมุดที่สอง นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หมุดที่สามอยู่ตรงนู้นเป็นสองโฉนดรวมกันนะครับ เป็นสองโฉนดรวมกันนะครับแล้วก็หมุดด้านหลังเดี๋ยวพาเดินไปดูครับ ก็ดูโฉนดกันหน่อยครับ นี่นะครับโฉนด สองแปดเก้าหกหนึ่งนะครับรูปแปลงนะครับ แล้วก็ สองแปดเก้าหกศูนย์นะครับตัวนี้นะครับรูปแปลงก็คล้ายๆกัน นะครับเดี๋ยวพาเดินไปดู ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังแปลงนะครับนี่ฮะหมุดอยู่ตรงนี้นะครับตรงเสาไม้เนี่ยนะครับด้านหลังแปลง แปลงข้างเคียงเขาก็ถมดินแล้วก็ทำกำแพงนะครับแล้วก็แปลงนี้ยังไม่ถมนะครับฝั่งนู้นเขาเข้า ทับสองนะครับของไอ ซอยสุวรรณสอนหนึ่งทับสองนะครับตรงนั้น ของเราก็เข้าซอยนี้นะครับ ซอยนี้นะครับ นี่ฮะหมุดก็ด้านหลังนะครับอีกหมุดหนึ่งตรงนี้แล้วก็หมุดไกลตรงนู้นครับตรงนี้มีขวดอยู่ นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปหาบุญนาตรงนู้นนะครับ ตรงที่รถจอดนู้น ด้านข้างก็เหมือนมีบ่อน้ำนะครับน่าจะเป็นของแปลงข้างเคียงนะครับก็น่าจะเป็นบ่อที่รกร้างมานานแล้วนะครับ ก็พอใช้น้ำได้นะครับรดต้นมงต้นไม้นะครับชั่วคราวได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟฟ้าก็ต้องเดินเข้ามาประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับร้อยยี่สิบเมตรนะครับจากถนนเข้ามาถึงแปลงนะครับพวกน้ำไฟนะครับห่างอยู่ นะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเอื้ออาทรนะครับ นี่ครับบ้านเอื้ออาทรแปลงนี้ก็อยู่ด้านข้างติดกับบ้านเอื้ออาทรนะครับ ส่วนตึกขาวนั้นก็จะติดกับระเบียงวิวนะครับระเบียงวิวก็ติดกับถนนสุวรรณสอนนะครับถนนสี่เลนนะครับ จากแปลงก็ห่างจากถนนสุวรรณสอนนะครับ เข้าไปเพียงสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับมาถึงแปลงนะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ ถมแล้วนะครับ ค่าถมก็เป็นแสนแล้วนะครับ เท่ากับที่ดินแปลงนี้ราคาแค่ ห้าแสน บาท และอยู่ตัวกลางใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ เอ่ออยู่ถนนสุวรรณศรซอยหนึ่งนะครับ ห่างจากตลาดห่างจากโรงพยาบาลห่างจากวิไลก็แค่กิโลกว่าๆแค่นั้นเองครับ หรือ ศาลากลางจังหวัดแค่นะครับศาลากลางจังหวัด นครนายกก็ประมาณสักกิโลหน่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ